เล่นว่าวโอ้ ตามมาเล่นด้วยครั้งนี้ มีม้ายืนดูด้วย สุดยอด ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์พ่อไม่เคยมาเหยียบทะเลเลยนี่
ยายแย่แล้วตาทำไงดีเร็วเอาออกเร็ว ช่วยยายหน่อยเอาออกเร็ว เอาช่วยยายสิไม่ใช่ฝัง <laughs> เอาออกเอาทรายออกเร็ว
ฉุดได้ละฉุด
ฉุดยายหน่อยเร็ว โอ้โห เก่งมาก